ตอนนี้พอท่านศึกษากับพ่อธรรมะระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยมีโอกาสมารู้จักปู่ศิลาติครับ
อืม
ปู่ศิลา
แม่น
อันนั้นเป็นจั่งเห็นได้ครับ คือ คือไปรู้จักกับท่านปู่ศิลา
ก็บอกแล้วว่า อั่น สายร้อยเอ็ด กาฬ เอ๊ย กาฬสินธุ์นี่บ่แทบสิบ่มาเลย <chuckles> ร้อยเอ็ด สารคาม นี่เนาะ ตระเวนเนาะได้ยินบ่ได้เดะตระเวนเลย
ครับ อ๋อ
ทั้ง ทั้งโยมทั้ง ทั้ง ทั้งพระ
โอ้ ถ้า ถ้าได้ข่าวว่าครูบาอาจารย์ไหนดีคือสิแสวงหาเลย
อืม อือ ๆ ๆ ก็ช่วงหนุ่มน้อยเนาะ
ครับ
เออ ช่วงหนุ่มน้อยก็ตระเวนนั่นล่ะ เอาใฝ่รู้คือกัน ใฝ่เรียนคือกัน อยากรู้อยากเห็นคือกัน
อืม
เทื่อแรกก็สิบ่คิดว่าสิ เขาเอิ้นว่าจั่งใด บ่คิดว่าสิดอกสิได้เดะ เพิ่นก็ไปคุยกันจั่งซี้ เอานี่ไว้แหน่ เอานี่ไว้แหน่ ท่องไว้แหน่ เขียนไว้แหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ
บัดนี้พอเวลาเรา เวลาผ่านมาช่วงที่เราเดินทางเดะบัดนี้
ครับ
เออ มันไปรู้ไปเห็นซั้นเดะบัดนี้ มันก็ต้องเลย อ่า เขาเอิ้นว่าต้องมีวิชาติดตัวแหม
อืม
คือมันไปต่างที่ต่างถิ่น ไปต่างหม้อง ไปนอนต่างที่ต่างถิ่นจั่งซี้
ครับ
เออ มันก็เลยว่า อ้าว มันจำเป็นเรื่องหมู่นี้ อืมเรื่องหมู่นี้จำเป็น
อืม ต้องต้องมีวิชาอาคมป้องกันตัวไว้นำ
แม่นแม่นแม่น เพราะว่าเรา เออ เกือบสามสิบปีแหม เดินทางแหม
ครับอืม
แม่นบ่ ก็สารพัดสิไปเนาะ
ครับ ไปทุก ทุก
กลับมาก็เข้าป่าเลยนี่ มาอยู่นี่เลยบ่ได้เข้าในบ้านนี่
ครับผม
กลับมาก็มาปักกลดอยู่พี้เลย
อืม กับ กับหลวงปู่ศิลานี่ได้ ได้เรียนเป็นคาถากับเลานี่ เลา เลาให้มาหลายศาสตร์บ่ครับ หลายวิชาบ่
มันก็ขึ้นอยู่กับเราถามอีกเดะ
โอ้ ถ้าถามเพิ่นก็ตอบ
แม่น ครูบาอาจารย์ยุคเก่าสิเป็นจั่งซั้นเดะ
อืม
ถ้า ถ้าเราสิไปว่าท่าให้เพิ่นบอกนี่ อือ บ่ดอก
อืม
ครูบาอาจารย์อยู่ไสคือกัน
ครับ
ถ้าให้เพิ่นสิบอกสิสอนนี่ เพิ่นก็เบิ่งเราว่าสิสนใจบ่ สิถามบ่
อืม
เออ แล้วบัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของเพิ่นเดะบัดนี้
ครับ
แม่นบ่ อืม นั่นล่ะขึ้นอยู่กับความเมตตาของเพิ่น เออ นั่นล่ะ คือกันกับเบิ่งลูกศิษย์นั่นล่ะ เออ เพราะว่า อั่น ถ้าเห็นว่าจริตผู้นั้นผู้นั้นเป็นจั่งซี้ จริตผู้นี้เป็นจั่งซั้น แล้วเพิ่นก็ค่อยให้วิชงวิชาจั่งซี้ บัดให้ ให้หัวข้อมา
ครับ
บัดนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราสิไปต่อบ่
อืม
แน่ะ มันให้ไปแล้วมันสิไปท่องบ่
ครับ
มันสิไปจำเอาบ่ บางครูบาอาจารย์นี่ เพิ่นเรียนเอาอีหลีนี่ ให้ตัวนี้ไปแล้วมันท่องให้ฟังเลย
ครับ
อืม เพิ่นก็สิฟัง โอ้ เคยพ้อแล้วเดะ อืม สมัยอยู่ อั่น ทางเขาอำเภอสังคม
ครับ
ท่องนั่นเอานี่ตอนแลงนี่ก็สิเป็นจุดเทียน อ่า เขาเรียกว่าสอบอารมณ์เนาะ
ครับ
เออ คือกันนั่นล่ะ สมัยโบราณเพิ่นสิสอนจั่งซั้นน่ะ
ครับ
อืม สมัยโบราณเพิ่นสิสอนจั่งซั้นล่ะ
อืม โอ้ถ้า
อืม
ถ้า ถ้าเป็นกับหลวงปู่ศิลานี่ เพิ่น เพิ่นให้เป็น เป็นตัวคา คาถามาเลยติครับ
ทั้งคาถาทั้งตัวยันต์
อื
คาถา
ม เอา เอา เอามา เคยเอามา เอามาใช้บ่ครับ
ก็เอามา เอามาคือกัน เอามา เอามาบางตัวก็เลือกมา
อ๋อ อ๋อ ครับ
เออ เลือกเอามา อืม เลือกเอามาบางตัว ใช้บางตัว คือของครูบาอาจารย์ทุกอย่างเนี่ย เลือกเอามาเฉพาะที่จำเป็น
อื
เอามาใช้
ม อือ
อืม ก็บอกแล้วคือกันกับ อั่น อั่น ครูนั่นล่ะ
ครับ อืมๆอ๋อ
เรียนมาทั้งปีนั่น เลือกเอามาใช้แค่บ่กี่ตัว อืม
อืมอ๋อ
แม่นแม่น
ต้องเลือก เลือกเอาเฉพาะเหตุและผลมา
เลือกเอาเฉพาะว่าเอามาใช้กับผู้ใด เหตุอันใด สมควรใช้เฮ็ดอิหยังนี่แหมคือกัน
อืม ครับ
คือกัน
อ๋อ ประมาณนี้การใช้ศาสตร์วิชาอาคมต่าง
เออคือกัน
ๆ
แม่น บ่แม่นแต่แนวสิมาใส่หมู่
อืม
<chuckles>
แต่ แต่พอตอนท่านพระอาจารย์บวชแล้ว ได้ ได้ไปหาหลวงปู่ศิลาบ่อยบ่ครับ
บ่
อ๋อ
เอ่อ ไป ไปนิมนต์มานี่เทื่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปกราบนั่นเทื่อหนึ่ง
ครับ
ก็สิอยู่ประมาณสองสามเทื่อนี่ล่ะ
อ๋อ แต่ว่า แต่ว่าเลาก็บ่ได้มาอยู่นี่
บ่ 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 เพราะว่า
เลาติดไปที่อื่นก่อน
อั่นสวนธรรมเพิ่นปิดไปหมดแล้วจั่งซี้นะ
อืม
อืม
โอ้ ถ้า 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 ถ้าเกิดเพิ่นบ่ได้ไปพู้น เพิ่นอาจสิได้มานี่
ก็บอกบ่ถูกคือกันเดะ
อ๋อ เพิ่นสิพิจารณาของเพิ่นเอง
แม่นแม่น ก็บอกบ่ถูกคือกันเดะ เรา เราเห็นเพิ่นเป็นจั่งซั้นเนาะ เห็นเพิ่นเป็นจั่งซั้นเราก็อยาก อั่น มาเบิ่งมาแยงแต่กี้เนาะ
ครับ
เราก็ถือว่าเรา อ่า เคยดูแล เคยอุปัฏฐากเพิ่นมาในช่วงเวลาหนึ่ง พอเพิ่นได้ยินจั่งซั้นเป็นจั่งซั้นแล้วก็ เออ ก็คือเหลือโตนครูบาอาจารย์นั่นแหม ผู้เฒ่าแล้วแหม
ครับ ครับ
เออ เฒ่าแล้วนี่ยังสิไปถูกจั่งซั้น ยังสิไปถูกเป็นจั่งซั้นจั่งซี้อยู่จั่งซี้นะ เออ แต่ว่าพอไปเห็นเพิ่นอยู่ดีแล้ว แล้วลูกหลานเพิ่นหลายล่ะ เราก็ถอยออกมา อืม ถอยออกมาบัดนี้ยุคใหม่ใหม่ก็เลยบ่รู้
อืม
เอออ่า
อ๋อ
พระใหม่ใหม่นี่ก็เลยบ่รู้
โอ้ แสดงว่าช่วง ช่วงที่หลวงปู่ศิลาอยู่นั่นก็ คนยังบ่หลายปานใดมั้งครับ
บ่ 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 บ่
ก็
ก็ไป ๆ มา ๆ ธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อไทบ้านธรรมดา ไปเยี่ยมไปยามเพิ่น
อืม แม่น ก็ไป ๆ มา ๆ ธรรมดานั่นล่ะ หลวงปู่ก็ดาย
อืม
อืม มันก็เป็นบางช่วงบางเวลาเดะ เห็นบ่
ครับ
เนาะ เออ บางช่วงบางเวลาเลาก็อยู่บ้านบ้านพื้นพื้น
ครับ
<chuckles> ธรรมดา ง่ายง่ายซะ
อืม
เออ อยู่ง่ายง่ายธรรมดาธรรมดา
พอบทบารมีเลาสิเบ่งบานก็ดังทั่วประเทศ
เออ
เป็นที่อัศจรรย์บารมีเลา
เออมันเป็นช่วง เป็นจังหวะ ช่วงจังหวะเวลา อืม จังหวะช่วงจังหวะเวลา อืม เออ นี่ล่ะ ของไผของมันก็จั่งว่า
ครับ โอ้ บารมีหลวงปู่เลาก็ถือว่าเลามา
อืม
มาสูงสุดในประเทศล่ะ ณ วันนี้
อือ ๆ
ปู่ศิลา
อืม
ครับ